สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ คุณครูกุ้งก็ยังอยู่ในเรื่องของการบวกจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลัก ซึ่งเมื่อวานคุณครูกุ้งได้สอนวิธีที่หนึ่งก็คือการนับต่อจากเลขสองหลัก เด็กๆทำได้นะ เพราะครูตรวจการบ้านแล้วเด็กสามารถทำได้ถูกต้อง ต่อไปวันนี้เราจะมาฝึกคิดวิธีที่สองกันก็คือการเขียนจำนวนสองหลักในรูปกระจายแล้วหาผลบวก การเขียนรูปกระจายคุณครูก็สอนแล้วเช่นกันเด็กๆพอจำได้นะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูกุ้งขอทบทวนก่อนก่อนที่เราจะไปการเขียนในเลขสองหลักนะ รูปแรก คุณครูกุ้งมีรูปมังคุด กลุ่มที่หนึ่งมีรูปมังคุดอยู่สิบผล กลุ่มที่สองมีมังคุดอยู่สองผล สิบกับสองก็คือสิบสอง เขียนในรูปกระจาย สิบสอง เท่ากับสิบบวกสอง สิบนี่คือหลักอะไรลูก ไหนบอกครูซิ อ่ะสิบคือหลักสิบ สองคือหลักหน่วยนะ เลขหลักหน่วยจะเป็นเลขแค่มีเลขหนึ่งตัว หรือเราเรียกว่าเลขโดด แต่ถ้าเผื่อเป็นหลักสิบมีเลขกี่ตัวคะ อ่ะใช่มีเลขสองตัว ไป รูปสตรอเบอรี่ กลุ่มนี้มีสิบผล กลุ่มที่สองมีสตรอเบอรี่สี่ผล สิบกับสี่คือสิบสี่ เขียนในรูปกระจาย สิบสี่ เท่ากับสิบบวกสี่ เรามาเรียนรู้วิธีการนับวิธีที่สองกันนะ การนับจำนวนเลขสองหลักในรูปกระจายแล้วก็มีผลบวก เหมือนเดิมกลุ่มนี้ครูมีไม้นะท่อนไม้อยู่สิบสองท่อน กลุ่มที่สองมีอยู่ห้าท่อน สิบสองบวกห้าเท่ากับนะ เท่ากับสิบบวกสองมาจากไหน สิบบวกสองคือรูปกระจาย การเขียนรูปกระจายของเลขสิบสอง ดังนั้นเราจะต้องเราก็ต้องเขียนสิบบวกสอง ต่อไปสิบบวกสอง ต่อไปบวกกับอีกห้า เลขห้านี้เอามาจากไหน ก็เอามาจากกลุ่มที่สอง อันนี้เรามีไม้อยู่ห้าอัน ต่อไป วิธีบวกต่อไป บรรทัดนี้เราก็เขียนเลขสิบลงมา บวกกับเลขอะไร เลขเจ็ดมาจากไหน เลขเจ็ดก็มาจากเลขสองตัวนี้ สองบวกห้าได้เท่ากับเจ็ด ตรงนี้เราก็ใส่เลขเจ็ดอ่ะบรรทัดสุดท้ายคือการหาผลบวก สิบบวกเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ สิบบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบเจ็ด รูปต่อไปคุณครูมีวงกลมสีม่วง อยู่แปด อัน วงกลมสีแดงมีทั้งหมดสิบเอ็ดอัน เมื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์เราเขียนจะได้ว่าแปดบวกสิบเอ็ดอ่ะและเรามากระจายตัวเลขกันนะแปดบวกสิบเอ็ดเท่ากับแปดเราก็เขียนเลขแปดมาเลยแปดบวก อ่ะสิบเอ็ดตัวนี้เราจะต้องเขียนในรูปกระจายเราเขียนในรูปกระจายก็จะได้สิบบวกหนึ่งนะต่อไปบรรทัดต่อไป เท่ากับเราจะต้องเอาเลขสิบมาเขียนก่อนก็คือตัวนี้เราเอาสิบมาเขียนก่อนเด็กอย่าเขียนเลขแปดก่อนนะหนูต้องเอาเลขสิบเอาหน่วยที่มีหลักสิบเนี่ยมาเขียนก่อนเสมอ บวกกับเลขอะไรบวกกับเลขที่เหลือก็คือเลขแปดกับเลขหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้าหนูก็นำมาเขียนนะ ต่อไปบรรทัดต่อไปสุดท้ายหาผลบวกสิบบวกเก้าได้เท่ากับ ได้เท่ากับสิบเก้าเด็กๆพอเข้าใจนะเพราะหนูก็เคยเรียนมาแล้วในรูปกระจายเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนิดนึงครูให้โจทย์มาให้เด็กๆเนี่ยเขียนตัวเลขแสดงในช่องสี่เหลี่ยมครูให้โจทย์มาสิบสามบวกห้าอ่ะเรามาฝึกทำกันเท่ากับเท่าไหร่อ่ะเท่ากับ เราจะต้องเอาสิบสามเนี่ยเขียนในรูปกระจายก่อนนะสิบบวกอะไรคะเรากระจายเลขสิบสามมาสิบบวกตอบดังๆลูกอ่ะสิบบวกสาม สิบบวกสามนะสิบบวกสามแล้วก็บวกห้า นะสิบบวกสามแล้วก็บวกห้า อ่ะต่อไปแถวที่สองสิบบวก ตรงนี้เราจะใส่เลขอะไรเอามาจากไหนลูก อ่ะเอามาจากสามบวกกับห้าอ่ะหนูลองคิดซิเอาห้าไว้ในใจ หรือจะเอาสามไว้ในใจก็ได้ แต่งานนี้ครูจะเอาห้าไว้ในใจเนาะจะได้นับเร็วๆอ่ะห้าไว้ในใจชูนิ้วมาสามนิ้วได้เท่าไหร่ลูก ห้า หก เจ็ด แปด ดังนั้นช่องนี้ใส่เลข อ่ะ ช่องนี้ใส่เลขแปด ต่อไป สิบบวกแปด ได้เท่าไหร่คะ เอาสิบไว้ในใจ ชูนิ้วมาแปดนิ้ว แล้วหนูก็นับเลยค่ะ อ่ะ บางคนตอบได้แล้ว สิบบวก แปด ได้เท่ากับ สิบแปด นะ แป๊บหนึ่งนะลูก สิบบวกแปด ได้เท่ากับ สิบแปด อ่ะ เก่งมากจ้า โจทย์ต่อไป เจ็ดบวกสิบสอง เท่ากับ เจ็ดบวก อ้าว ช่องนี้จะใส่เลขอะไรคะ เราเอาสิบสองตัวนี้มาเขียนในรูปกระจาย ช่องนี้เราจะใส่เลข อ่าใช่ ใส่เลขสิบ ใส่เลขสิบ ต่อไป เจ็ดบวกสิบบวก ตรงนี้ใส่เลขอะไรลูก สิบสอง เขียนในรูปกระจายว่า สิบบวก อ่ะ ช่องนี้ใส่เลขสองค่ะ ใช่ ช่องนี้ใส่เลขสอง ต่อมา บรรทัดต่อมา สิบ บวก อ่า ช่องนี้เราเอาเลขตัวไหนมาใส่ อ่า ใช่ เอาเลขเจ็ดบวกกับสองได้เท่าไหร่ เอาเจ็ดไว้ในใจ ชูนิ้วมาสองนิ้ว อ่า นับต่อ เจ็ดแล้ว แปด เก้า ดังนั้นช่องนี้ใส่เลข ช่องนี้ใส่เลขเก้า ต่อไป เราหาผลบวก สิบบวกเก้า ได้เท่ากับ อ้าว มีคนตอบเก่งมาก สิบบวกเก้าก็ได้เท่ากับ สิบเก้า โจทย์ต่อมา สิบสี่บวกห้า เท่ากับ อ้าว ช่องนี้ใส่เลขอะไรคะ แล้วเอาสิบสี่มาเขียนในรูปกระจาย ช่องนี้ใส่เลข อ่ะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง และช่องนี้ละลูก อ่ะ ใส่เลขศูนย์ ใช่ สิบบวก ใส่เลขอะไรคะ เอามาจากไหน เอามาจากเลขสิบสี่ใช่ไหม อ่ะ ใช่ ดังนั้นช่องนี้ใส่เลข อ่ะ ใส่เลขสี่ ต่อมา อ้าว บรรทัดต่อมา สองช่องเนื้อสัตว์เราใส่เลขอะไรคะ ตอบครูซิ ช่องที่หนึ่งใส่เลข อ่า ใส่เลขหนึ่ง ช่องที่สองใส่เลข ใส่เลขศูนย์ก็คือ สิบนั่นเองนะ สิบนั่นเอง ต่อไปบวกกับอะไร ตรงนี้ใส่เลขอะไรคะ เอาอะไรมาบวกกัน อ่ะ เอาสี่กับห้ามาบวกกัน เอาสี่กับห้าได้เท่าไหร่ เอาสี่ไว้ในใจ นับต่อไปอีกห้าลูก อ้าว ได้เก้า เก่งมาก อ้าว ต่อมา สิบบวกเก้าได้เท่าไหร่คะ ใครได้แล้วเอ่ย อ่ะ สิบบวกเก้าได้เท่ากับ สิบเก้า เก่งมากจ้า ต่อมา สี่บวก สิบสี่เท่ากับ สี่บวก อ้าว สี่บวกอะไร สองช่องนี้เราใส่เลขอะไรลูก เราเอาสิบสี่มาเขียนในรูปกระจาย ช่องนี้ใส่เลข สองช่องนี้ใส่เลขอะไรลูก อ่ะ ใส่เลขสิบ มีหนึ่งกับมีศูนย์ สิบบวกกับเลขอะไรคะ อ่ะ เลขสี่จ้ะ ใช่จ้ะ ต่อมาหาผลบวกบรรทัดที่สอง สองช่องนี้เราจะต้องนำเลขอะไรมาใส่ลูก เลขสี่เลขสิบ ใช่ เลขสิบ คุณครูเคยบอกแล้วเนาะว่าหนูจะต้องเอาเลขสิบมาเขียนก่อนนะ ไม่ใช่เอาเลขสี่มาเขียนก่อน ต่อไปบวกด้วยอะไร เลขอะไรคะ มาจากไหน อ่าใช่ มาจากสี่ สี่บวกสี่ได้เท่าไหร่คะ เอาสี่ไว้ในใจ แล้วนับต่ออีกสี่ อีกสี่นิ้วลูก ได้เท่าไหร่ลูก ได้ยัง อ่าได้แล้วเนาะ สี่บวกสี่ได้แปด เอาเรามารวมผลบวกกัน สิบบวกแปดได้เท่าไหร่คะ อ่ะ สิบบวกแปดได้ สิบแปด ช่องนี้ใส่เลข หนึ่ง ช่องนี้ใส่เลข แปดค่ะ สิบแปด เก่งมากค่ะ เข้าใจนะคะ การบวกจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลักในรูปกระจายแล้วหาผลบวก ไม่ยากเลยนะ ถ้าเด็กๆตั้งใจฟังคลิปที่คุณครูสอนเด็กๆก็ทำได้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กัน การบวกจำนวนสองหลักกับจำนวนหนึ่งหลัก อาจทำได้โดยการกระจายจำนวนแล้วบวกจำนวนหนึ่งหลักเข้าด้วยกันก่อน ที่การบ้านให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า แปดสิบเอ็ด ทำข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบเอ็ด ให้เด็กๆเนี่ยเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะ ฝั่งนี้จะเป็นตัวอย่างที่เขาแสดงวิธีทำมาให้แล้วนะ เด็กๆก็ตามตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้า ซึ่งคุณครูได้สอนไปแล้ววันนี้นะ ต่อไปข้อที่หกถึงข้อที่สิบเอ็ด ให้นักเรียนบวกเลขแนวนอน เมื่อวานเด็กก็ได้ทำไปแล้ว วันนี้หนูทำอีกนะคะ วันนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อ งานนี้ส่งไม่เกินวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะจ๊ะเด็กๆ เอาถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจ้า